หวัดดีเพื่อนๆ กิจกรรมนี้มันเคยเหมือนมันมีมาแล้ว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 มาอีกรอบไปกดกันดูสักหนึ่งรอบแล้วกันเก้าคูปองนะเพื่อนๆนะเอาแบบไวๆเลยแล้วกันศึกเทพเจ้าสายฟ้าครับผมกดเข้าไปเลย แล้วก็เสียงดนตรีก็จะหายไปเราก็เลือกเป็น เลือกเป็นเซมฟิต เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีเซมฟิตด้วยไม่ใช่เซมฟิต อะไรนะซานี้โอเคแล้วเราก็เลือกไปขำๆนะรอบรอบรอบเดียวเราไม่ต้องคิดอะไรมากอยากได้ซูเปอร์แมน เก้าไม่ต้องกดดิวนะครั้งเดียวพอ กดปกติหนึ่งสองสามหลับตาปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆออกอะไรวะ โอ้ได้สายฟ้ามาหนึ่งอัน หากคุณได้สายฟ้าเพื่อแลกรางวัลได้มากมายเฮ้ย มึงจะตกกูเหรอกูแค่ลองครั้งเดียว ครั้งที่สองยี่สิบเก้าเลยเพื่อนสายฟ้าแลกได้กี่อันวะ อืม มันมีโอกาสออกสายฟ้านะ มีโอกาสออกสิบห้ายี่สิบห้าเจ็ดสิบห้าร้อยยี่สิบห้าเว้ยร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบโอ้โห เพื่อน ดูดิกว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยกว่าขึ้นเลยนะกว่าจะได้สายฟ้าโอ้ฝันไปเถอะกูไม่กดละ ดูดิสายฟ้าออกแค่หนึ่งอันก็มากดให้เพื่อนๆดูนะว่ากิจกรรมนี้ไม่เป็นไงคำว่าดวง ดวงดีมันก็ไม่มีจริงครับผมโอเคไปละ บ๊ายบายกิจกรรม อันแสนเกลือเก้าคูปองนะเสียเขาไป แต่เขาบอกว่าถ้าเสริมพลังสายฟ้าเนี่ยมันจะมีโอกาสห้าเท่าเลยนะเว้ย เสริมพลังก็แพงอ่ะดูดิห้าครั้ง คือก็ต้องอยากได้จริงๆนะถึงจะเติมนะเพื่อนๆ หนึ่งสายฟ้าแรกอะไรได้ไหมวะ เสียไปเก้าปองเพื่อจะแบบให้เพื่อนๆดูไง เออ ไม่มีอะไรไปดีกว่าไปละ กิจกรรมเทพเจ้าสายฟ้ามึงหลอกกูมึงหลอกกูอีกแล้วนะไอ้สัสไปแล้ว <laughs> หนุกหนุกหนึ่ง เมื่อกี้ ไม่มีเสียงนะเพื่อนตอนนี้มีเสียงนิดนึงจะบอกว่า ถ้าเราเติมหนึ่งคูปองเราจะได้อันนี้เพื่อนๆนี่ เขาบอกว่าถ้าเราเติมหนึ่งคูปองเห็นปะเมื่อกี้กดเติมไป สิบนี่แหละกดเติมเข้ามาหนึ่งคูปองอ่ะเราจะได้อันนี้ไปเล่นอีกทีนึงไปไปลองดูกัน เผื่อจะโชคดีบ้างหรือเปล่านะเพิ่มเติมให้อีกนิดนึง กดเข้าไป เฮ้ยหรือว่าเราต้องไปรับก่อนวะ อ่ะเห็นไหมใช้เล่นฟรีหนึ่งครั้งเห็นไหม เอ้าต้องเลือกใหม่หมดเลยเหรอ ก็เลือกเหมือนเดิมอ่ะ อ่ะฮะเพื่อนๆ เงียบเหมือนเดิม ต่อขออนุญาตเอามือปิดไว้นะเผื่อจะโชคดีคราวนี้ไม่มีไม่มีอีกแล้วนะนี่ถือว่าเป็นครั้งที่สองเพราะว่า ฟรีหนึ่งสองสามตอนนี้เพื่อนๆเห็นแล้วว่าต่อได้อะไรแต่ต่อปิดตาอยู่ตอนนี้ ค่อยๆเลื่อนมือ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  เอ้า ไอห่าไม่ได้กดให้แสดงอีกครั้งเอาใหม่หนึ่งสองสามเทพเทพเจ้าแห่งพองโชคชะตาจงช่วยข้าด้วยกดปึ๊บเพื่อนๆเห็นแล้วนะมันจะได้อะไรแต่ต่อกำลังแง้มดูอยู่ แง้มดูอยู่ได้อะไร ได้อะไร เฮ้ย ไอ้บ้า ได้สติกเกอร์เช่า ไอ้ซิปแลบลิ้น <laughs> อุตส่าห์ลุ้นตั้งนาน โอเค ประมาณนี้เพื่อนๆ ได้กี่วันวะ ได้ซิปแลบลิ้นเหรอ สองครั้งก็เท่ากับได้เล่นฟรีจากการเติมอีกหนึ่งคูปอง แต่จริงๆหนึ่งคูปองมันไม่มีหรอกเพื่อนๆ ก็เติมสิบคูปองแหละ ถึงจะได้นะ ถึงจะได้ ก็ซิปแลบลิ้นกี่วันวะ ไหนอะ อ้าว มันไม่เห็นให้มาเลยอะ หรือว่าเราต้องกดเข้าไปรับเมื่อกี้ก่อน ไหน ไม่มี เอ้า มันบอกได้ซิปแลบลิ้น คลังรางวัล อ๋อ เข้าไปที่คลังรางวัลก่อนนะเพื่อนๆ เวลาเราส่งอะไรเราได้คลังรางวัลกด อ๋อ เขาบอกว่าสามรางวัลใช้เล่นปกติหนึ่งครั้ง ก็คือถ้าเรามีรางวัลตรงเนี้ยสามอัน แล้วเราก็ กดตรงเนี้ยนะเพื่อน กดเนี่ยสามครั้ง แล้วก็มาเล่นตรงนี้หนึ่งครั้งฟรี แต่เราไม่เล่นละ พอละ ต่อรับเลยแล้วกัน ซิป ส่งมาไม่ต้องแสดงอีก ได้กี่วันวะ ไปดูกัน ที่กล่องจดหมาย อืม ไม่มีดวงครับเพื่อนๆ คนอย่างเราดวงจู ดวงจู ดวงจู โย ของฟรีจริงๆมันไม่มี ไม่มีอยู่จริง โย เฮ้ย โย what's up yeah man เมื่อกี้มันไม่มีโดนตีไง ต่อก็ ร้องไปเรื่อยอ่ะ เอ้า ตายแล้ว มันมี quest ให้ทำอยู่นี่หว่า ทันปะเนี่ย อืม โอเค โอเค มันส่งมาปะวะ ออกมาแล้วนี่ไง กี่วัน สามวัน ซิปแลบลิ้นสามวัน แบลแบลไปละ ไอ้บ้า ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเพราะว่าไม่ได้สุ่มเยอะไง ไปละ มาสุ่มให้ดูว่ามันมี เติมคูปองเข้าไปอ่ะ เนี่ย เมื่อกี้เดี๋ยวไล่ให้ดูอีกทีแล้วกัน คือ ถ้าเรายิ่งเติมเยอะมันก็ยิ่งได้ได้ฟรี แต่มันก็ไม่ก็ไม่คุ้มหรอก แต่ว่ามันได้ดอกดอกไม้นะ หมายความว่าคนที่กำลังจะเติมเล่นกิจกรรมหรือซื้ออะไรก็น่าจะคุ้มอยู่ เพราะว่าเติมหนึ่งคูปองจะได้ อันนี้มาเล่นหนึ่งครั้ง เติมเจ็ดสิบเก้าคูปองจะได้ดอกมะลิมาเก้าดอก แล้วถ้าเติมสองครบสองร้อยเจ็ดสิบเก้าก็จะได้มาอีกเก้าดอก แล้วถ้าเติมครบห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าก็จะได้มาเล่นอีกหนึ่งครั้ง ก็ เติมประมาณห้าร้อย ห้าร้อยกว่าหกร้อยนั่นแหละประมาณนั้น แล้วจะได้เล่นสองครั้งฟรี แล้วก็ได้ดอกมะลิมาอีกสิบ สิบแปดดอก อืม ประมาณนี้ครับ ไปแล้ว สบายสบายสไตล์เรา โชคดีไม่มีอยู่จริง Walk fucking yo โอเคเพื่อนๆ ความอยากมันอยากจะสุ่มมันก็มาสุ่มอีก ไอ ดี หนึ่ง เพราะว่า ไอ ดี หนึ่งมันทีละเก้านะ มีสิบเอ็ดคูปอง มาลองดูกันว่ายังไงนะ ครับไปดูกัน อ่ะ อยากได้ skin ซานินี่แหละ ก็เลือกเป็น ลิง แล้วก็ แหมเลือกอย่างกับมึงจะได้ มึงคิดว่ามึงจะได้หรือไง เลือกแบบดิบดี บ้าบอ บ้าบอคอแตก เลือกไปก่อนแล้วกัน เผื่อฟุก อ่ะ เออเลอร์ไม่เอา เอา เฮ้ย ไม่ อ๋อ ถ้าเราอยากได้หลายๆตัวมันเลือกซ้ำได้เพื่อนๆ ถ้าอยากได้แบบ อยากได้มากอะไรเงี้ย ก็เลือกซ้ำสักสามตัวไปเลยอะไรเงี้ย โอเคนะ เดี๋ยวเราลองดู ปึ๊บ เล่นครั้งแรกเก้านะ เราก็เล่นแบบธรรมดา มีอยู่สิบเอ็ดคูปอง ไป ขอให้เทพีโชคดีจงสถิตอยู่กับเจ้า ปึ๊บ เก้า อึ๊บ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหม ต่อยังไม่เห็น เอามือปิดอยู่ ค่อยๆเอานิ้วแง้มออกมา ความโชคดีมันไม่มีอยู่จริงหรอก แต่ว่า เฮ้ย โอ้โห เหี้ยตกใจนึกว่าได้ตัวละครไอ้สัตว์เอ้ย ยังไม่ได้อะไรหรอกเพื่อนได้แต่เนี่ย คืออะไรอ่ะ มันเป็น อันนั้นใช่ไหม อีโมชันใช่ไหม มันก็จะมาอยู่ที่นี้เหมือนกัน อยู่ที่คลัง คลังใช่ไหม เอ่อ กี่วันวะ เอ้ย มันไม่มีสุ่มฟรีหรอวะ แบบ แบบนี้มันไม่มีให้ฟรีนะ เมื่อก่อนมันจะมีให้กดฟรีบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ไม่มีละ ก็สรุปว่าไม่มีความโชคดีอยู่จริงนะในหนึ่งครั้งนะ ถ้าใครโชคดีก็คอมเมนต์ไว้ เอามา เอามาอวดกันไว้ใต้นี้ ให้ผมอิจฉา โอเค ไปนะ บาย เสียใจ แต่ไม่เสียใจหรอก เก้าคูปองเองแค่สนุกสนุก อ้อ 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 โย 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 โย